วันนี้มาบอกบุญถึงหน้าร้านเสี่ยชัชนะครับ
จ้าขอให้ได้วันละหมื่นวันละแสน
เอาฝังลูกนิมิตวัดตากฟ้านะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเอาไปให้ก็มืออ่านี่นะ
จ้าขอให้รวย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 น้ำมนต์ได้
อ่า
โยมพ่อ
ครับ
พี่ เอฟ ซี โยมพ่อเลยนะเนี่ย
ครับครับครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวปิดทองซะหน่อยโยม
ครับ
เอาปิดทองก่อนโยมพ่อ
อ่า อ๋อปิดทอง
เออใช้
นี่ปิดทองนะครับอย่าลืมนะวัดตากฟ้ากำแพงเพชรเรานี่เนี่ยนะครับมาทำบุญกันนะครับได้บุญ
ขายดีนะโยมพ่อ
เอ่อเรื่อยๆช่วงนี้จะเงียบๆอ่าไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าฝนไม่ลงอ่ะ
ตัวจริงหลอกกันเลย เนี่ย
ครับครับขอบคุณมากครับ
มาพ่อมาผูกแขนซะหน่อย
พ่อ
โยมพ่อแล้ววันนี้หลวงพี่ขออนุญาตเชิญชวนโยมพ่อหน่อยได้ไหม
พ่อมี
นะ
อยากให้โยมพ่อช่วยสักนิดนึง ทางมาวันนี้ทางวัดลูกค้าเนี่ยจะมีงานบวชนาคให้บวชน้องกับลูกพี่เนาะก็จะมีการบวชนาคหมู่สามัคคีแต่ว่าตอนเนี้ยทางวัดขาดเรื่องของค่าใจ อยากจะให้โยมพ่อเนี่ยถ้าไม่เหนือบากแรงเพื่อนเป็นพ่อนาคกับพระให้สักใจได้ไหม
อ๋อ
ผ้าไตรชุดนึงไม่มากพ่อชุดละสองพันหนึ่งชุดเราก็จะมีที่มอบให้
อ๋อ
พ่อ ดีนะดี
เดี๋ยว
มาค้าขึ้นเงินทองไหลมา
เดี๋ยวต้อง
ถ้าไปหาในโบสถ์อยู่พ่อ
เทมา
เดี๋ยวต้องปรึกษาแฟนก่อนปรึกษาแฟนก่อนนะดีกว่า
เออ อยากให้ช่วยจังเลยเนี่ยพ่อ
โอ้เดี๋ยว
พอไหวไหม
นะ
พอไหวไหมโยมพ่อเพราะวันนี้ขาดแคลน
เดี๋ยวต้องปรึกษาแฟนก่อนเดี๋ยว
อ๋อครับว่ากันเนาะ
ค่อยคุย ครับผม ครับโอเค
อ่า
ครับครับ ครับ
พ่อ
ครับ
นะ
ครับ
อ้าวค้าขายแล้วเลย
ครับครับสาธุ ครับผม
ว่ากันไปนะโยม
ได้ได้อยู่ตรงไหนวัดตากฟ้า
จ้า
ตากฟ้า
อ่า
ปางศิลาทองอำเภอปางศิลา
โอ
โยมพ่อรู้สึก
ทอง้
ปางศิลาปางศิลา
จ้ะ จ้ะ ปางตะไวจ้ะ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 
เออปางตะไวอ๋อรู้แล้ว ครับโอเค นะ
จ้า อนุโมทนาบุญกับป้าพ่อแก่เสี่ยชัชสายเปย์ด้วยนะจ้าก็ขอให้ร้านค้าร้านขายนะ
ครับ นะครับ ก็วันนี้ก็แต่เช้านะครับ
เป็นกิจการก็จงเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
ทำบุญ ไม่มากไม่มายนะแต่เราขยันทำแล้วก็ทำบุญก็สะสมบุญเข้าไว้นะครับก็อะไรก็ดีๆขึ้นนะครับจะดีขึ้น นี่ก็อย่าลืมนะครับวันนี้หน่อกล้วยเสี่ยชัชก็ออก คือหลังจากนะครับหมดหนาวปุ๊บนะครับดูดูออกใบเยอะนะครับเนี่ยนะ กล้วยก็ยังมีแจกอยู่นะครับแจกมั่งขายมั่ง เนี่ยหลังจาก หมดหมดหนาวนะครับกล้วยอันนี้น้ำว้ามะลิอ่องนะครับ เราก็ ใช้ ซื้อเยอะๆนะครับเราก็พิเศษราคาให้นะครับไม่แพง หรือจะมีเป็นหน่อที่ยังไม่ได้ ไม่ได้ใส่ถุงนะครับอันนี้นะครับ ก็